สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ช่องลุงใจกล้านะครับ วันนี้ยามเย็นมาฟังเสียงนกกาเหว่านะครับ แล้วก็บรรยากาศรอบๆบ้านลุงใจกล้านะครับ แถวๆบ้านนะครับ สดชื่นนะครับ อากาศกำลังดีนะครับ เราก็พาชมไปเรื่อยๆนะครับ ต้นมงต้นไม้เต็มไปหมดนะครับ เก็บกวาดไม่ไหวนะครับ ลุงใจกล้าพามาดูต้นกฐินนะฮะ ซึ่งเป็นกฐินยักษ์นะครับ ของบ้านฝั่งตรงข้ามลุงใจกล้านะครับ บ้านนี้ตอนนี้ไม่มีคนอยู่นะครับ เปรียบเสมือนบ้านร้างนะครับ แต่ไม่ดุนะฮะ ไม่ดุ ไม่ดุ ไม่มีสิ่งเร้นลับอะไรที่จะทำให้เราต้องเกรงกลัวนะครับ อันนี้ก็เป็นต้นมะม่วงนะครับ ต้นมะม่วงนะครับ ขณะนี้มะม่วงก็เหลือประมาณ สองสาม ลูก ซึ่งห่อไว้ เป็นมะม่วงน้ำดอกไม้นะครับ ต้นเป็นรากแก้ว ต่อยอดน้ำดอกไม้ ปลูกมาแล้วประมาณ สามสิบ ปีนะครับ นกเขานะครับ นกเขา ไม่ใช่นกเรานะฮะ นกเขา นกเขา จริงๆเป็นคู่นะฮะ ตอนนี้เหลืออยู่ตัวเดียว ไม่รู้ตัวนึงไปไหน เพื่อนๆได้ยินไหมครับ เสียงนก เต็มไปหมดเลยครับ จะส่งให้ไปใกล้ๆนะฮะ ให้ได้ยินเสียงนกนะครับ ทุกวันยามเย็นจะมีเสียงนกแบบนี้แหละครับ ยามเช้ายามเย็น นกจะเยอะมากในบ้านหลังนี้นะครับ แต่เป็นบ้านหนึ่งที่บอกนะฮะ บ้านร้างไม่น่ากลัวนะครับ เพราะไม่มีสิ่งลี้ลับนะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูต้นกระท้อนกันนะครับ หลังจากต้นมะม่วงแล้ว เราก็มาดูต้นกระท้อนกันนะครับ ซึ่งกระท้อนเนี่ย คาดว่าอีกสักเดือนหนึ่ง ลุงใจกล้าน่าจะเก็บมารับประทานฝากเพื่อนๆได้นะครับ นะครับ นี่กระท้อนต้นใหญ่ ปลูกมาแล้วประมาณ ยี่สิบ น่าจะเกือบเกือบสามสิบปีนะครับ ถ้าเปรียบเทียบก็เหมือนกับลูกของลูกผมแล้วครับ ลูกผมอายุยี่สิบแปด ต้นนี้ปลูกก่อนลูกผมสักปีสองปี ก่อนลูกผมเกิดสักปีสองปีนะครับ ตอนนี้กำลังออกลูกกันนะฮะ เต็มต้นแล้วครับ จะเห็นตรงนี้นะฮะ จะเห็นลูกเต็มต้นเลยนะครับ ละลานไปยังบ้านฝั่งบ้านข้างๆด้วยนะครับ <coughs> ใบกิ่งก้านไปบ้านข้างๆนะครับ แต่ไม่มีปัญหาครับ บ้านข้างๆไม่ได้ว่าอะไรนะครับ ก็ยินดีที่จะให้ลุกล้ำมาได้ แต่เมื่อมีลูกต้องแบ่งกันนะครับ เราก็แบ่งให้กินกันทุกปีนะครับ เป็นกระท้อนพันธุ์ปุยฝ้ายหนึ่งต้น และพันธุ์ทับทิมหนึ่งต้น อยู่รวมกันในหลุมเดียวกันนะครับ นี่นะครับ เข้าใจว่าต้นขวาเป็นปุยฝ้ายนะครับ ต้นซ้ายเป็นทับทิม นะครับ ดูจากลูกที่ออกนะครับ ตอนนี้เราก็ดูไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อเช้าลุงใจกล้า ได้ฟันกิ่งที่เป็นกิ่งแห้งนะฮะลงมา เจ็ดแปด กิ่งนะครับ ก็ทำให้ดูโล่งขึ้นนิดนึง นะครับ ไม่เช่นนั้นกิ่งแห้งถ้าตกลงมาโดนศีรษะก็จะได้รับอันตรายได้ อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้เสมอแล้วครับ ต้องระวัง นะครับ อันนี้ก็ให้ดู ในสภาพของต้น กระท้อนนะครับ ส่วนต้นต่อไปจะเป็นต้นมะปราง อ่ะไม่ใช่มะปรางครับ มะเฟืองหวานนะครับ มะเฟืองหวานอันนี้ลุงใจกล้าจำไม่ผิดนะครับ ได้มาจากไร่บุญรอดนะครับ ไร่บุญรอด นะครับ เป็นพันธุ์ของไร่บุญรอด ลูกใหญ่นะครับ อันนี้ห่อไว้ก็น่าจะได้กินนะฮะ กำลังเหลืองอาราม นะครับห่อไว้น่าจะได้กิน ส่วน ที่เป็นดอกเมื่อออกลูกมา ใหญ่กว่าหัวแม่มือหน่อย เราก็ต้องเริ่มห่อแล้วครับ ถ้าไม่ห่อ หนอนก็จะใช้ แมลงมาเจาะหนอนก็จะกินนะครับ อันนี้เป็น สัจธรรม นะครับ เห็นไหมครับ กระท้อนเต็มไปหมดเลย นะลูกกำลังเริ่มโตเริ่มโตอีกสักพักหนึ่งคงต้องห่อแล้วฮะกระท้อน นะครับ หวังว่าปีนี้จะได้สักสามสี่ร้อยลูกนะครับ ไม่ได้ขายครับ ลุงใจกล้าไม่เคยขายครับ ถนัดแจกฮะถนัดแจก นะครับ ส่วนใหญ่ก็แจกครับ เจอเพื่อนฝูงคนแถวบ้านเราก็แจกครับ เพื่อเป็นการแบ่งปันนะนะฮะแบ่งปันกันไป ความอร่อยไม่ได้เก็บไว้คนเดียวนะครับ ปีที่แล้ว ได้ลูกหนึ่งหนักแปดขีดนะครับ ก่อนแปดขีดก็มา ปีหกสาม เออหก หก หกสามเจ็ดขีดหกสี่แปดขีดหกห้าก็ตกแปดขีด ปีนี้หกหกแล้วครับ ไม่รู้กี่ขีดเดี๋ยวว่ากันไป ต้องดูนะฮะ ลูกใหญ่ที่สุดนะครับ ไม่ใช่ลูกทุกลูกนะฮะ โอเคครับ ลุงใจกล้าก็ขอ จบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ชอบก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ลุงใจกล้าด้วยครับ สวัสดีครับ และอย่าลืมช่องป้ามีหนวดนะครับ นะฮะกดติดไลค์กดติดตามให้ช่องป้ามีหนวดด้วยนะครับ